วิดีโอเกมสัญลักษณ์การชนกัน Dragon Nest M ตำนานไม่เคยตายแค่ย่อส่วนลงมือถือ โทรศัพท์มือถือมังกร ใครว่ายุคนี้ไม่มีเกมมือถือที่ทั้งมันทั้งมีจิตวิญญาณ ลองเกมนี้แล้วจะรู้ว่าเกมจริงมันเป็นยังไง ในโลกที่แฟนตาซีปะทะความเร็วแอคชั่นเกมนี้ ให้คุณบังคับตัวละครด้วยมือแบบเรียลไทม์ไม่มีล็อกเป้า ไม่มีออโต้มาหลอกตา ทุกคอมโบทุกสกิลคือลูกเล่นที่ต้องใช้ฝีมือจริง ๆ จะเล่นเป็นนักดาบสุดเท่นักเวทสุดคูล หรือนักบวชผู้แอบโหดใน พี วี พี ทุกอาชีพมีสไตล์เป็นของตัวเอง แถมพอเวลาผ่านไปยังเปลี่ยนอาชีพได้อีกขั้นแบบไม่ต้องสร้างตัวใหม่ มงกุฎ เกมนี้ไม่ได้มีแค่สู้ แต่ยังมีแต่งไม่ว่าจะปีกวิ่งก้างชุดแฟชั่นหรือสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก
เล่นเป็นทีม ลุย dungeon สุดคลาสสิกได้ที่นี่ที่เดียว
ใครอยากเท่อยากสวย อยากมีออร่าระดับเทพเกมนี้จัดให้ครบ
Dragon Nest M Classic
ดาวน์โหลดเกม Dragon Nest M Classic ตอนนี้ล็อกอินรับมอไซค์
ไม่เติมก็เล่นได้ขอแค่ใจถึง
วีโอวิสุดลิมิเต็ดทันทีล็อกอินต่อเนื่องรับเซ็ตชุดสูทวี
ของดีมีแจกฟาร์มมันทุกวันลงดันตีบอสปะทะแรงพร้อมกันทั่วเซิร์ฟ
ไอ พี สุดหรู รวมทีมเพื่อนเข้าร่วมกิจกรรมรับชุดเซ็ต Summer Beat และ
ถ้าคุณเบื่อเกมมือถือที่เล่นไปงั้นๆ Dragon Nest M คือคำตอบของความมันที่มีชีวิต
รับฉายาโอหุบเขามังกรลุยมอนก็ต้องเท่แบบมีสไตล์มาเจอกันใน Dragon Nest M Classic แล้วลุยไปด้วยกัน
เพราะตำนานจะยังอยู่ ตราบใดที่คุณยังเล่น ดาวส่องประกาย